นักเกี่ยวหลาย ๆ ท่านคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าอะไหล่สิ้นเปลืองที่แพงที่สุดของรถเกี่ยวก็คือแท็กยาง วันนี้ผมจะมาบอกความลับที่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับแท็กยาง แท็กยางใคร ๆ ก็รู้ว่ามันคือตีนตะขาบยางสีดำๆที่มีหลายยี่ห้อหลายราคา แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราควรจะเลือกยังไงและมันแตกต่างกันอย่างไร ความลับก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ในการผลิตเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่ในเนื้อยางดำๆนี้ ยิ่งเทคโนโลยีที่ทันสมัยเท่าไหร่ ก็จะยิ่งเพิ่มความแข็งแกร่งและเพิ่มอายุการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม เทคโนโลยี SL หรือ Matrix Surface Link เป็นเทคโนโลยีการออกแบบเพื่อให้ลิงก์มีการยึดติดกับเนื้อแท็กยางได้อย่างมั่นคง และออกแบบให้มีการเคลื่อนที่ได้อย่างมีเสถียรภาพ และทนต่อแรงกดและการกัดกร่อน 2. เทคโนโลยี ATR ยางผสมพิเศษ ทนทานต่อความเสียหายจากพื้นดิน ต่อต้านการฉีกขาด ดอกยางดีไซน์เพิ่มแรงฉุดและลดแรงกดพื้นดิน 3. เทคโนโลยี CSC Continuous Spiral Cord แพสลิง เทคโนโลยีแพสลิงโลหะแบบไร้รอยต่อ รองรับน้ำหนักกระจายแรงกดและความตึงเครียดของแท็กยางทำให้เคลื่อนที่ได้อย่างราบรื่น และมีเสถียรภาพ ต่อต้านการฉีกขาดและการยืด 4. เทคโนโลยี G Coating การเคลือบแพสลิง เพิ่มการยึดเกาะและต่อต้านการเกิดสนิม เพิ่มอายุการใช้งาน ดังนั้นแท็กยางไม่ใช่ตีนตะขาบสีดำๆที่เหมือนกันทุกยี่ห้อ ยางที่ดีคุ้มค่าแก่การลงทุน คือแท็กยางที่มีเทคโนโลยีนั่นเองครับ